สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว skin ฟรีอีก skin หนึ่งที่มีในช่วงนี้อย่าง skin บัสนั่นเองนะบัสซิล่าหรือเปล่าซื้อ skin ก็ซิล่าบัสหนึ่งว่าบัสซิล่า โดยเป็น skin ระดับใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าระดับอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง ระดับ skin Hyper Charge นี่เป็น skin เดียวด้วย เราเล่นมันมีสามสามร่างนะคนแต่ว่าเนื่องจากว่าเรา no สายเติมนะสำหรับใครที่อยากได้ skin นี้เขาแจกฟรีในกิจกรรมขับนี้ซึ่งเนื่องจากอีเวนต์ bug ทุกคน เห็นแบบนี้อีเวนต์ bug นะทุกคนเอออีเวนต์ bug ไปแล้ว ก่อนได้ skin นี้คืออีเวนต์ bug แบบเกือบทัวร์ลง ทีมงาน เกมนี้แหละ โอ้ โดยถ้าอยากได้อีก skin หนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปสุ่มจากไข่หรือจะซื้อจาก skin เอ่อจะซื้อจากร้านค้านี่นะ โดยคำนวณละมันใช้เงินเยอะมากทุกคน ไม่น่าจะได้ซื้อนะสำหรับ แพ็คไข่สัตว์ประหลาด ถ้าเราเล่นจนถึงเนี่ยเราจะได้ ตัวของ skin สีนี้ หรือเราจะไปสุ่มจากไข่พวกนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีเทานะ แต่รู้สึกว่ามันจะสุ่มยากมากเพราะออกอยู่ห้ากับสองเปอร์เซ็นต์เอง <laughs> สอง skin ส่วน skin นี้สามารถสุ่มได้เหมือนกันนะ ถ้าสุ่มได้รู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะสำหรับอันเนี้ย โดย skin ระดับนี้แน่นอนมีแบช ทุกอัน เอ่อ ไม่ต้องห่วงทุกคน ตัวละครตัวนี้มีหลาย skin <laughs> มีเกือบทุก skin เพราะคือรถของช่อง โอเคแป๊บนึง เขาเปลี่ยนหน้าไปด้วย อันนี้ดูน่าสนใจกว่า โอเคโดยเราจะมาเล่นในโหมด โซนร้อนใน map วงแหวนไฟนั่นเองนะ ถ้าเล่นแย่ก็ไม่ ขออภัยด้วยสำหรับ main บัต คือเพิ่งกลับมาเล่นบัต ก็จริงแล้วก็เป็น main บัตแหละแต่ว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะ ถ้าฮุกว่าวไงก็ อย่า อ่าเข้า map บันที่เรียบร้อยโดย skin นี้นั้น ก็มี แอนิเมชันที่ดี โดยจะเป็นการโจมตีประมาณนี้นี่นะ โอ้โห เอ้ยแต่ว่ามันไม่มีแอนิเมชันเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานแก้ไขอย่างด่วน บัตไม่มีแอนิเมชันในการโจมตีวัด วันนี้แปลกๆแหละไม่มีแอนิเมชันการโจมตีว่ามันแปลกแหละ โอ้ยโอ้บล็อกบล็อกโชว์เทพบล็อกโชว์เทพบล็อกโชว์ตึงบล็อกโชว์ตึงไง อ๋อแล้วก็ skin นี้มีเอฟเฟกต์ค่าด้วยทุกคน โอ้ยโอ้ยหืม เอฟเฟกต์ค่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ดูค่าดูค่าค่ะดีโอ้ย แอนิเมชันมันดูดีนะยกเว้น ทีมงานมันยังไม่ เขายังไม่แก้ไขแอนิเมชัน <laughs> ที่ bug อยู่โอ้แล้วคือเราได้ขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะว่า อะไรเอ่ย โอ้ โอ้ นี่ โอเคโอ้ย เอฟเฟกต์การโจมตีสวยทุกคนแต่ถ้า Exit เนี่ยรู้สึกมันจะจืดๆนิดนึง จืดอะ จืดๆจริงปะ อะไรคือการโจมตีมันจืดๆกำลังคิดกับตัวเองว่าอะไรคือการโจมตีจืดแล้วก็ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ค่าจะ bug นะคนมันพลิกกลับด้าน ชิบหายแล้วเอฟเฟกต์ค่าพลิกกลับด้าน อ๋อ โอ้โห โอ้โหไอพวกนี้มันหน้า จัดการเลยเพื่อน แต่ดูรวมเอฟเฟกต์ก็ดีนะเอ้ยฮุกเป็นเรือใช่ไหมเฮ้ยลูกผงซุปเปอร์ลูกผงอะไรอะไรคือลูกผงซุปเปอร์ เฮ้ยแต่ว่าไปเออใช่ skin นี้มันมีนี่ว่ะคือถ้าเรากด hyper charge กลายเป็นร่างก็อดซิลล่าเออ นี่ร่างก็อดซิลล่า เฮ้ยมันเป็นสีเทามันมองไม่เห็นนี่ร่างก็อดซิลล่าข้างก็อดซิลล่าข้างก็อดซิลล่าข้าง ก็อดซิลล่าข้างเอ้ยลืมกดก็อดซิลล่าข้างให้ทุกคนดูเลยเมื่อกี้เพิ่งได้กดก็อดซิลล่าข้าง นี่ก็อดซิลล่าเอ้าเอ้า เดี๋ยวก่อนนะนะ replay มันไม่ replay ไปนี่หรือว่ามันกลายร่างขึ้นก่อนทุกคน ถ้าใครรู้บอกด้วยถ้าโพสเท่ๆกับการกลายร่างก็อดซิลล่า คือมีคนทำเป็นมีมที่เขาจะหันตัวแล้วไม่นี่ด้วยอะ แกงเมนบัตรสุดๆ โอเคตัวที่สองเนี่ยก็จะหนักหนาสาหัสนิดนึงเพราะทุกตัวสามารถเคาน์เตอร์เราได้หมดเลยถ้ามันไหวตัวทันนะนะ ก็ mission ของเราก็คือการไปตรงนั้นน่ะ เออ เออทีนี้คือแบบ เหมือนเป้าหมายมันชัดเจน มันมันถูกออกแบบมาอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพื่อนคือแบบลูกคมเก็บหมด อย่างนี้ไม่ได้อะ อย่างที่เรารู้กันว่าบัสนั้น โอ้ลำลำลำอุ้ยมันลำโหดลำสังหารเหรอเทพลำสังหารหรือเปล่า ฉายาเก่าเปล่า ฉายาเก่าตอนเล่นเกมเปล่า ฮุกก็ว่าวบอก เพิ่งกลับมาเล่นทุกคนฮุก auto อย่างเดียว เฮ้ยบ้ามันเหลือเลือดแค่โอ้ยแฟงแฟงไม่น่าคิดเลย ก็อดซิลล่าข้างก็อดซิลล่าข้างก็อดซิลล่า ตามจริงเมื่อกี้มันต้องฮุกใส่ใส่ไอ้นี่นะแต่ว่ามันมันมันไปดัน auto งงมาก auto ได้ไงวะ โอ้ย อาจจะเก่งหนูขนาดนี้ แกล้งหนูขนาดนี้ว้าย ตามจริงเพื่อนนายสามารถสไลด์แล้วค่อยตีได้ อ้าว โอ้โห อือฮึเก็บสองแบบตึงๆหรือว่าจะเก็บสามแต่ไม่ถอย โอ้ย ก็เข้าใจนะบัสเป็นตัวที่ก็เล่นยาก โอ้มันต้องฝึกตลอดอะบัสอะ โอเคกับตาสุดท้ายที่อ่ำทำไม โอ้โหแล้วเหมือนเจอใครเนี่ย แต่ไม่เป็นไรโอ้ย โอ้ยเออใช่พูสไปมันแก้บั๊กเลยเนาะ ว้าย ว้ายว้ายว้ายขอลูก อันนี้น่าจะเล่นพลาดเอง ไม่น่าจะตัวละครบัตนะน่าจะเป็นการเล่นพลาดเองซะมากกว่าโอ้ย โอ้ย โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแบกแบกแล้วอะไรนะโปโค่แบก ไม่นะมีโปโค่แบกมันมาอีกแล้วเหรอ อย่ามาพึ่งโฟกัสจ้า โอ้ยอย่าไม่อย่าพูดโฟกัสคนที่แบบเล่นไม่เป็น เป็นบัตกำลังกำหมัดอยู่อย่าเพิ่งกำหมัด เพิ่งกลับมาเล่นอ้าว อีโอ้ยแม่งก็อ่านอ่านเกมออกด้วย จะเพิ่งมาอ่านองอ่านเกมออกตอนนี้ อืมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบขีดแล้ว ยังไงก็ไม่โดน เออไม่โดนแหละมันจะโดนยังไงล่ะ ว้าย โดนรัวๆเลย อืมบล็อกมันมันอัพมาเลย ว้ายแล้วมาอะไรเนี่ยอ่า บัตข้างบัต บัตข้างเออข้าง ข้าง ข้างได้เซียววีทุกคน บัตข้างเอาบัตข้างบัตข้าง เมื่อกี้รู้สึกว่าไม่ได้รับคิวด้วยไหม อะไร อ้าวมันเหมือนมีใครพยายามจ้องมองเราอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแล้ว แต่ถ้าถ้าปวดนี่ของสไปปั่นดี ดูรูปสกินนี้ก็ดีนะแจกฟรี แจกฟรีเมนบัตทุกคนต้องชอบนะเพราะว่ามันมี การกลายร่างด้วย แน่นอนว่าถ้าเราจะรีวิวทั้งหมดของสกินบัตนี่เราก็ น่าจะขาดสกินเดียวนะที่ ยังไม่มีสองสกินเลยนะหากเหลือสามสี่สกินเลยอะ โดยบัสก็แจกฟรีนะรีบรีบทำกิจกรรมกับแคลนของคุณก่อนที่มันจะหายไปเพราะเหลือแค่สี่วัน ตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะเพราะมันหมดวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณกัน น่าจะหมดวันที่ยี่สิบพอดีนะทุกคนฉะนั้นรีบทำก่อนที่มันจะหมดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องทำการทักทัก ไหน มันต้องอยู่บัสมันอยู่บัสนี้อ่ะ ทักไปอย่างนี้แม่มเลยโดยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย่